ครับสองมายัง
สองมายังเอ่ย
สองยังสามครับ สามน้องอะไรนะเนี่ย น้องอายนะครับสี่
ก็ประกวดร้อนนะ
จริงจริงโอ้โหจะไม่ได้ละจริงจริง
จริงๆนะ
สวยสวยห้าครับ ห้ามายัง เมื่อกี้สองกับห้ายังไม่มานะหกครับ หกมายัง
ยังครับ
เจ็ดครับ เจ็ดมายัง ครับ
ทุกคนก็มาประกวด ก็ การแสดงความสามารถออกมาทุกคนนะครับครั้งครั้งครั้งแรกอาจจะเป็นประสบการณ์ เอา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 ความไอ้ ความ ความผิดพลาดของไอ้ของครั้งแรกไปปรับปรุงครั้งต่อไปนะครับผมจะขึ้นเวทีไม่รู้เท่าไหร่แต่ตรงนี้เนี่ยวันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้ เหมือนเหมือนจะไม่ชอบแต่งหล่อชอบเป็นอย่างอื่นไปมากกว่า ก็ขอขอบคุณนะครับคะแนนทุกคะแนนที่ให้ครับผม
เสียงปรบมือครับ อ่าอยู่ข้างในเลยนะอยู่เลยนะอยู่เลยนะครับลำดับต่อไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญผู้เข้าประกวดทุกท่านขึ้นบนเวทีครับเรียนเชิญครับ เป็นรอบของการตอบคำถามนะครับ
อาเรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวผู้เข้าผู้ประกวดผู้เข้าร่วมประกวดนะฮะขึ้นบนเวทีนะครับ
ทางทางเรามาเขาฝากมาให้ครับ
ครับ
อาเชิญเลยครับค่อยๆทยอยขึ้นนะครับ
ระวังครับ
อ่าเชิญเลยครับ เชิญครับ
อ่าค่อยๆขึ้นครับ
เอาละครับ ขึ้นกันครบแล้วนะฮะงั้นเดี๋ยวผมลงก่อนนะฮะเดี๋ยวพลาเลยนะครับ
จะรีบไปไหน
เอาก็ไม่ต้องลง
อาระหว่างนี้ก็มอบพวงมาลัยกันก่อนนะครับ
อ่ะ อยากให้กำลังใจเบอร์ไหนนะฮะมาขอได้เลย เอาละครับ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มคำถามกันเลยนะครับดีไหมครับผู้รับเชิญนั้นเลยครับ
ได้ได้ครับ อาเชิญครับได้ครับ
ชิดเลยครับชิดเลยครับอ่ามาแล้วครั อ่า พิธีกรก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะฮะ มีมาทางนี้ก็ได้นะครับ
อ่าที่พิธีกรจำเป็นต้องกินต้องใช้เนี่ยเพราะว่า เมียสองและลูกหนึ่ง
ใช่ฮะนะครับ ลูกเล็กเมียเด็กนะฮะ
ลูกเล็กเมียเด็กนะครับ
เออเบอร์สองนี่ชวนกันไปเล่นที่บ้านไหมครับ
อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับตอบคำถามเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเป็นการรู้แล้วแหละว่าใครจะได้รางวัลกันนะครับ
คำถามนะครับ สำหรับคนที่ ตอบคำถามนะก็เดี๋ยว
อ่า ก่อนอื่น ดนตรี stop
รถโตโยต้าคันไหนเล็กที่สุดครับ ไอไอไอคำถามเรื่องที่มีสาระก็มาจากพี่ตู่นะฮะ
คันที่อยู่ที่บ้านพี่อะค่ะ
คันไหนครับ
คันที่อยู่ที่บ้านพี่เล็กนิดเดียว
อ๋อถูกไหมครับ โตโยต้ารุ่นไหนเล็กที่สุดครับคันที่อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับคำตอบคือ โตโยต้าอันติ
อะไรครับคุณคันติ
นะครับโอเค
โอเค
โอเค
ไปกัน
เป็นคำถามต่อไปนะครับหมายเลขสองหมายเลขสองนะครับ
คำถามต่อไปครับ
ก็น่าจะมาจากพี่ตู่อีกนะฮะ เมืองหลวงของประเทศพม่าคือ เมืองอะไรครับ เมืองหลวงของประเทศพม่าหรือเมียนมาของเรานะฮะคือเมืองอะไรครับ
เนเนปิดอว์ค่ะ
อะไรนะครับอะไรอะไรปูดองนะฮะ
เนปิดอว์ เนปิดอว์ค่ะ
เนปิดอถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับอ่า เนปิดอนะครับไม่รู้ถามเบอร์สามมาหรือเปล่าครับเมื่อกี้ อ๋อนะครับ คำถามหมายเลขสามนะครับ ราชการกำหนดให้วันครอบครัวคือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบสี่ค่ะ
วันที่สิบสี่เดือนอะไรครับ
เมษายนค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะว่าแอบดูคำตอบที่ผมใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ เอาละครับเบอร์ห้า อ๋อเบอร์สี่ เบอร์สี่นะครับ คำถามเลยนะ นางสงกรานต์มีชื่อว่าอะไรครับ
นางมโหฬารเทวี มโหธรเทวีค่ะ
ประกวดเองไหมครับ นางมโหธรเทวีถูกต้องนะครับ ไม่ไม่น่าภูมิใจนะ เอาลำดับต่อไปนะครับหมายเลขห้านะครับ สัต ที่เป็นพาหนะของนางสงกรานต์ปีนี้คือ อ่ะ อ่ะเวรละทีนี้ อ่ะแปลได้ไหมครับ สัตว์ที่เป็น สัญลักษณ์ของนางสงกรานต์ปีนี้คือ
นกยูงค่ะ
คือคือคุณคุณบลูทูธกันเหรอ แปลแล้วนะฮะโอเค นะครับ ขอบคุณครับอ๋อ แต่ใครนะทีนี้
ตอบไม่เฉยเลย อยากประกวดเอง
นะครับโอเคต่อไปนี่พม่าหรือไทยครับพม่านะครับ อันนี้คุณจะตอบหรือคุณจะแปล โอเค คำถามคือ ประเทศไทยมีกี่ฤดูและมีฤดูอะไรบ้างครับ ตกลงคุณจะตอบเนาะ ถามเขานะฮะ
ထိုင်းနိုင်ငံမှာတဲ့ဘယ်နွေရာသီဘယ်နေရာသီရှိလဲ စစသုံးရာသီ ဘာရာသီရှိလဲတဲ့ နွေမိုးဆောင်း หน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว
ถูกไหมครับ คำตอบนะฮะคำตอบคำตอบที่ทางคณะกรรมการให้มานะครับมีสามฤดู ร้อนร้อนมากร้อนที่หายเลย นะครับ นะฮะโอเค คำถามต่อไปนะครับคนไทยแน่นอนนะครับ ปีนี้ครับประเทศไทยเข้าสู่ปีนักษัตรอะไรครับ ตายนะครับเมื่อกี้บอกตาย ปีมังกรค่ะ ปีอะไรนะครับ
มังกร
มังกรถูกต้องครับ คำถามต่อไปนะครับ
ไหวอยู่แล้ว
ไหวนะครับ
ไหวอยู่แล้ว
ไม่กัดคอผู้สมัครข้างๆนะ โอเค วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีคือวันอะไรครับ
วันแรงงานถูกไหมครับ
อ่าถูกต้องครับ เอาละครับคำถามต่อไปนะครับ ไม่รู้เจอแรงไปหรือเปล่านะครับผู้สูงอายุหมายถึงผู้ที่มีอายุเท่าไหร่ครับ
ผู้ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปค่ะ
ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับ ครับ โอเคคำถามต่อไปนะครับสำหรับพี่อุ๊นะครับกิจกรรมในวันสงกรานต์มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
รดน้ำวันครอบครัว รดน้ำผู้ใหญ่แล้วก็วันครอบครัววันสงกรานต์เป็นวันครอบครัว
ครับ ครับถูกครับ
ครับ กลับกลับกลับไปหาครอบครัวเป็นวันครอบครัววันสงกรานต์ก็เป็นกิจกรรมเหมือนกันนะครับกิจกรรมกลับบ้านนะครับ
กิจกรรมกลับบ้านอ่า ผมงงเขางงนะ โอเคขอบคุณครับนะฮะคำถามสุดท้ายนะครับสำหรับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดนะครับฟังดีๆนะฮะยากนิดนึงนะครับ วันนี้ วันอะไรครับ
วันศุกร์ครับ
ก็จริงๆถ้าตั้งคำถามแบบนี้น่าจะมาถามเองนะฮะ นะครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้เข้าประกวดทั้งสิบเอ็ดท่านด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมให้เดินวนโชว์ตัวอยู่รอบแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นคะแนนกันนะครับเรียนเชิญครับดนตรีมา
อ่า เดินไปเลยครับเดินโชว์ตัวครับเดินโชว์ตัว
อ่ะโยกมาเลยครับโยกมา
เย้
มาครับรอบสุดท้ายเต้นให้ได้เต้นได้ เนี่ย หน้าเวทีเชียร์เลยมา ลงเลยครับอาเต้นเลย คณะกรรมการน่าจะรวบรวมคะแนนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวเราดูถ้าทางคณะกรรมการจะหนักใจเนาะ
หนักใจว่าโชว์อะไรมา
นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องขอโชว์ต่อ
เลยครับ จะได้ประกาศรางวัลเดี๋ยวการประกาศรางวัลเราเริ่มจากลำดับ อ่า ตอนนี้เราก็จะมีทั้งหมดทั้งหมดห้ารางวัลนะครับ
ห้ารางวัล
ครับ
รางวัลละ รางวัลที่หนึ่งได้ได้เท่าไหร่ครับ
รางวัล ได้เท่าไหร่ครับ
สามล้าน กีบ สามพันบาท
มีสายสะพายให้ด้วยนะครับ
นะครับมีสายสะพายไว้ให้ผูกคอ
อาพี่ตู่มามาเป็นคนแบบว่า
คะแนนยังรวมไม่เสร็จนะครับคะแนนยังรวมไม่เสร็จเบอร์ไหนดี
อ๋อ
เบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์สาม
เบอร์เก้า
เบอร์เก้า เบอร์หนึ่ง
เอาครับเอาละครับ
เบอร์แปดนะครับ
เบอร์แปด
เอาละเอาละ
เบอร์เจ็ด
เบอร์แปดใช่ไหมครับเบอร์แปดเบอร์แปดอย่าใช้ใบหน้าข่มขู่นะฮะไม่ได้นะครับ
อ๋อ
เบอร์เก้านะครับเบอร์เก้านะฮะ เบอร์เบอร์เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ บอกผมไม่มีประโยชน์นะบอกกรรมการนะครับ เอาละครับคะแนนยังไงครับเรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้เรากำลังใช้เครื่องประมวลผลความเร็วสูงครับเย่
ครับผมนะฮะ
อยู่อยู่ด้านหลังนั่นเอง ทีมงานกำลังประมวลผลด้วยความเร็วสูงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนที่อะไรวันนี้สนุกไหมครับ สนุกเนาะนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆเขาด้วยนะครับนะฮะ
ถ้าไม่มีคนมาร่วมงานมันก็ไม่สนุก
ใช่แล้วก็ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะเฮ้ นะครับนะครับน้องเราก็อยากจะจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับทุกๆเทศกาลเลยนะครับ
อยากให้มีอีกไหมครับปีหน้าจัดไหม
จะ
เอาไหมเอาไหม
สงกรานต์ปีใหม่
ก็พี่กุ้งได้ยินแล้วนะฮะว่าเขาอยากให้จัดนะครับ นะ
อ่าระหว่างรอคะแนน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคะแนนอยู่ใช่ไหมครับ
มีรางวัลอะไรบ้างครับพี่ตู่
เราจะมีรางวัลชนะเลิศ รองหนึ่งรองสองและ ขวัญใจมหาชน
อ่า
นะครับ
แล้ววันนี้เรามี รางวัลสำหรับรางวัลปลอบใจด้วยนะครับ
มี ใช้ใช้คำว่าเป็นรางวัลสำหรับ
ชมเชยนะฮะ
ผู้เข้าประกวดที่มีความสามารถทุกคนเลย
ใช่วันนี้เห็นไหมทุกคนแสดงดีไหมครับ
ดีไหมฮะ
ดีเนาะแสดงดีมากเลย
เอาละครับคะแนนพร้อมนะ คะแนนอยู่ไหนเอ่ย
เปิดเพลงและรายการระหว่างรอนะครับ ว้าว อ่าเดินทางนะครับใครกลับจังหวัดก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ อ่าขอเสียงปรบมือ อันนี้มันคู่อันนี้เลยครับคู่แฝดเลยนะ คบกันมา เพลงถูกใจนะพี่แอร์รักผิดเป็นลาย ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะได้รางวัลในวันนี้นะครับผู้สมัครของเรามีทั้งหมดอยู่สิบเอ็ดท่านด้วยกันนะครับ นะ ท่านแรกก็ชื่อพี่แป๋วเนาะนะครับ
คะแนนไปถึงไหนแล้วฮะตอนนี้ผู้สมัครผมจักรแล้เปียกหมดแล้วนะครับ นะฮะ
ส่วนท่านที่สองก็จะเป็นน้องน้องตุ๋ยนะครับจากฝ่ายชายเอราวัณนะครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะครับ ล้มล้มไอ้ยะ
มาแล้วครับ
น้องเก่งมากเลย วันนี้ก็แบบว่าชื่นชมผู้เข้าสมัครทุกคนเลยนะครับผู้ประกวดทุกคนเลยครับมีความสามารถหมดทุกคนเลย วันนี้เรามีน้องดาวรุ่งด้วยไงขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยนะ น่ารักมากเลย เวทีไหมครับลูก อ่า อ้าว เลยมาแล้ว ไอ้ยะ
ญาตนะครับประกาศในส่วนของตำแหน่งรองอันดับสามก่อนนะครับ เบอร์ไหนดี เบอร์ไหน
หมายเลขสามครับคุณ พิชาเหรอครับ โอเคครับคุณพิรชา โอ้ยดีใจน้ำตาไหลเลยทีเดียว
รับซองพร้อมรางวัลและหนี้สินนะ นะครับขอบคุณครับเสียงปรบมือเลยครับ
อ่าลำดับต่อไปนะครับ
และ รองอันดับสองได้แก่
หมายเลขสี่คุณชยพรครับ อ๋อจริงๆเรานี่เอง
นะครับ และ รองอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ ได้แก่ใครครับ
หมายเลขสองคุณสิริวิมลครับ
เอาละครับ อย่าลืมนะครับได้รางวัลรองอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับไม้กวาดและที่โกอยู่ตรงโน้นนะฮะ นะครับผลงานของคุณนะฮะทำไว้นะครับ อยากฟัง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนหรือ อย่างไร
หรือหรือขวัญใจมหาชนก่อนดีครับ
อ่าอยากรู้อะไรก่อน เอาขวัญใจก่อนนะ
อ่า
เอาเรียบร้อยนะฮะและรางวัลขวัญใจมหาชนได้แก่ ได้แก่ขวัญใจมหาชนได้แก่หมายเลข หมายเลขเจ็ดนะครับคุณกมลทิพย์ครับ เมื่อสักครู่นี้ถามพิธีกรคู่นะฮะ ว่าหมายเลข ชื่ออะไรนะฮะตอบว่าหาไม่เจอนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ขวัญใจมหาชน ถ่ายรูปนะครับขวัญใจมหาชนก็จะได้รับเสียงปรบมือและซองเปล่านะฮะ ก็เป็นขวัญใจมหาชนนะครับนะฮะลำดับต่อไปครับทุกคนครับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเทพีสงกรานต์ ที เอ็น แอล เอ็กซ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใครดี
ใครดี
ใครดี เบอร์ไหน มาได้เลยกับผมนะ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขเก้าครับคุณ
เป็นลมล้มพับกันเลยทีเดียวนะฮะเบอร์หนึ่งนะครับ